นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวให้เขาเดือดอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับปูเป้แม่บ้าน UK อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำ ขนมทานเล่นนะคะ เป็นขนมทานเล่นแบบง่ายๆค่ะ ก็จะเป็น Honey Cornflakes Caramel นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เราก็นี่นะคะ เราใช้เป็นคอร์นเฟลกนะคะรสดั้งเดิมนะคะ นี้เราใช้ 300 กรัมค่ะ
ตามด้วยวันนี้เราใส่ลูกเกดนะคะ ลูกเกดนี้ 60 กรัมค่ะ แล้วก็ เม็ดทานตะวันนะคะ อีก 60 กรัมค่ะ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ อีก 80 กรัมค่ะ
วันนี้เราก็ใช้แค่ 4 อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาคอร์นเฟลกผสมกับธัญพืชที่เราได้นี้นะคะ เม็ดถั่วนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ไม่ใช่ถั่วนะคะ นี่เราอบแห้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราซื้อสำเร็จมา แล้วนี่ก็เม็ดทานตะวันค่ะ ใส่เตรียมไว้เลยนะคะ แล้วก็ลูกเกดค่ะ ถ้าใครชอบตัวไหนก็เพิ่มได้นะคะ ปรับอัตราส่วนค่ะ แต่ธัญพืชนี้ต่อปริมาณของคอร์นเฟลกอย่าให้เกิน 200 นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะ คนเขานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมคาราเมลค่ะ หลังจากที่เราเตรียมคอร์นเฟลกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำน้ำคาราเมลค่ะ ก็นี่เลยนะคะ นมสดค่ะ หม้อตั้งไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะลดไฟให้อ่อนนะคะ เกลือนะคะ น้ำตาลค่ะ วานิลานะคะ แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ เอาทุกอย่างใส่ลงไปในหม้อนะคะ เราจะให้เขาละลายเดือดเป็นฟอง ปอดๆเล็กๆนะคะ มั่นใจว่าเขาละลายดีค่ะ ก็จะคนให้น้ำตาลละลายนะคะ ให้เขา เหนียวเล็กน้อยนะคะ ระวัง น้ำคาราเมลเราไหม้นะคะ ต้องค่อยๆระวังค่ะ พอเขาเดือดอย่างนี้แล้วนะคะ เราจะใส่เนยสดลงไปเลยค่ะ เนยสดรสจืดนะคะ ใส่ให้เนยละลายค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เนยละลายนะคะ นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวให้เขาเดือดอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปราดกับคอร์นเฟกเราที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาราดตัวคอร์นเฟกเราเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ ราดไปสักพักนึง เดี๋ยวเราก็คนค่ะ เราจะแบ่งราด3รอบนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ถาดเตรียมอบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่เท ไปอบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปอบเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราอบไป สัก5นาทีเราก็จะ คนกลับด้านนะคะ พอเรากลับเสร็จแล้วเราก็จะเอาเข้าอบต่อค่ะ เวลาเท่าเดิมนะคะ นี่ก็อบครบเวลาแล้วนะคะ เราก็เอาออกมาค่ะ นี่นะคะ หน้าตา นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ทิ้งให้เขาเย็นนะคะ แล้วก็ไปใส่ในภาชนะเก็บไว้ทานได้เลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ คอร์นเฟลก honey caramel เรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ กรอบๆเลยนะคะ ทำไว้ทานเล่นหรือว่าจะทำขายก็ได้นะคะ ลองทำดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ